อ่ะเดี๋ยวฉันจะค่อยๆสอนแกไปแล้วกันนะอ่าอ่าอ่า
เฮ้ย
อันดับแรกของการขับรถต้องทำอะไรรู้ไหม
เปิดเพลง
อ่าเสร็จแล้วพอถึงท่อนฮุกแกร้องตาม
อืม
โว้ย ไม่ใช่ไอ้เปิดเพลงส่วนประกอบคาดเข็มขัด
ไม่ได้เอามาด้วยกางเกงมันแน่นแล้ว
ไม่ใช่เข็มขัดนี่เข็มขัดรถยนต์
เบล
เออ รู้มากแล้วก็ไม่ทำเอานี่ดึงออกมาดึงให้มันสุดเนี่ยมันจะดึงได้เออดึง แล้วก็เสียบเอาโอเค เอานะ แกไหว้อะไรอ่ะ
มีแม่ย่านางนะ ท่านจะได้ปกปักรักษาเรา
อ๋อ
ขับรถแคล้วคลาดปลอดภัย
อยู่บ้านดีกว่ามั้งมันนานขนาดเนี้ย
แกเนี่ย
เร็วๆฉันต้องมาทำมาหากินมายุ่งกับแกเกือบครึ่งวันแล้วเนี่ย
มา
อ้าวทีนี้ดูที่ขาซ้ายคลัตช์
ซ้ายคลัตช์
กลางเบรกขวาคันเร่ง
ซ้ายเบรกขวาคลัตช์กลางคันเร่ง
ทำไมแกไม่จำวะนี่ฉันบอกแล้วแกต้องจำสิ
คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดเกิดมาขับเลยได้หรือไงแท็กซี่เนี่ย
ก็รู้แล้วแต่นี่สอนแล้วก็ไม่จำเนี่ยมันแค่สามอันง่ายๆเอา
อืม
ทีนี้มาดูเกียร์เกียร์หนึ่งซ้ายขึ้นบน
อืม
เกียร์สองกลางเกียร์สามล่าง
ดีคือไปข้างหน้า
อย่ารู้มากเอาที่ทีละขั้น เนี่ยรู้มากเนี่ยไม่อยากสอนแล้วไง
ไม่ใช่รู้มากจำได้ก็พูด
อ่าไปแล้วมึงไม่บิดกุญแจสตาร์ทมันจะไปได้ไงเนี่ยฮะ เออไปคลัตช์ในเวลาเหยียบไปเหยียบลึกๆสิไม่ลึกมันจะเข้าเกียร์ไม่ได้ เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
เนี่ยแล้วก็มองไม่เห็นถนนแล้วเนี่ย
เหยียบให้เสร็จก่อนแล้วขึ้นมามองเอออ่าไปไปไป
โอ๊ยเลยแล้ว
โอ๊ยตื่นเต้นอะไรเนี่ย
มันไปแล้วนะ
ไม่ไปสิน่ากลัว กระปุ่มไปไฟไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวจะเปิด เอาลงเอาออกเอาออกเอาออกเปิดไฟเลี้ยว
เลี้ยว
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
โอ้ยเอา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 โอเคโอเคค่อยๆดูค่อยๆดู จะบีบแต่ทำไม ไฟแดงไฟแดง
ไฟแดงไฟแดงไปเลยไปเลย
ไฟแดงหยุด
หยุด
โอ้ย จอดจอดก่อนจอดก่อน
จอดจอดจอด
มันสอนยากสอนเย็นไงฮะสอนแล้วไม่จำเนี่ย
ใช้อารมณ์แล้วล่ะมึงเคยไปสอนใครมาหรือเปล่าเขาขับเก่งกูแล้วมาเปรียบเทียบกับกูเรื่องไง
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
เมียน้อยมึงไงมันเก่งสิคนซ้อมกันทุกวันมันก็ต้องเก่งอยู่แล้วปะวะ
เรากำลังคุยเรื่องขับรถมันก็เฉยฉายไปเรื่องอื่นจะบ้าป่ะเนี่ยฮะ อ่าขับไปขับไปขับไปออกรถ เอาหลบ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 ที่หลบซ้ายซ้ายหักซ้ายมาหลบ หลบให้ทันสิ
จอด ทำไม มีใครหลบดีกว่านี้ไหม ถึงว่าแหละจับไม่เคยได้หลบดี ดี
ดูสิแต่รถคันเบ้อเร่อเบ้อร่าคันใหญ่ด้วยไม่หลบก็ชนเราได้สิอันตราย
ทำไมของมันเท่ากระด้งไง